ในปีนี้ราคาทองคำแท่งในประเทศอาจจะขึ้นไปถึงระดับ 44,000 บาทต่อบาททองได้นะครับ สาเหตุหลักๆก็มาจากความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่มีแนวโน้มตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและอีกสาเหตุก็คือค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงเป็นผลมาจากแบงก์ชาติบ้านเราที่เข้าไปแทรกแซงค่าเงินดอลลาร์ที่พลิกกลับมาแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นนี้ด้วย ก็เลยส่งผลให้ราคาทองคำแท่งในประเทศพุ่งขึ้นอย่างมากนะครับ อย่างเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยขยับขึ้นมาถึง 400 บาทเลยทีเดียว หรือถ้าเราดูจากเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนเนี่ยราคาทองคำบ้านเราขยับขึ้นมา 13% แล้ว ทางด้านนายจิตติตั้งสิทธิ์ภักดี ประธานสมาคมผู้ค้าทองแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าราคาทองคำที่เพิ่มขึ้นมาเป็นพันๆบาทในช่วงไม่กี่วันมานี้เนี่ยมันก็มาจากค่าเงินเป็นหลักเลย แล้วก็ยังมีโอกาสที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยระดับ 0.5% อีกอย่างน้อยครั้งหรือ 2 ครั้งในการประชุมปลายปีนี้นะครับและยังมีความเห็นจาก CEO ของสภาทองคำโลกนะครับที่ระบุว่าความต้องการทองคำในประเทศไทยเนี่ยยังคงพุ่งสูงขึ้นนะครับก็แสดงให้เห็นว่านักลงทุนในประเทศไทยเนี่ยยังคงสนใจที่จะเอาเงินมาลงทุนในทองคำอยู่ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนนะครับที่จะซื้อทองคำเก็บไว้เพื่อเก็งกำไรในอนาคต แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ขอแนะนำให้นักลงทุนติดตามสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตะวันออกกลางอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ